ดื่มน้ำหรือตายเอาเงี้ยว challenge มาแล้วไอ้สัตว์บนป่าแห้งจะมีน้ำให้ไหมนั่นเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรนั่นอะ
ไปทำที่
โอ้ my god
I guess that's why they call you a
ไอ้เหี้ย
แก๊ส
stink bug.
แก๊ส
แก๊สติดเหมือนกันไอ้ห่าวิ่งก่อน โอ้มันใหญ่เกินไป โอ้โหไอ้สัตว์วิ่งนำหน้ากูเลยเด้อ ไอ้เวร
อยู่ไม่ได้แถวนี้ไม่มีหยดน้ำเลยเหรอเอ้ยเจอแล้วหยดน้ำ
อะไรวะ มีเวลา60 วิ
เอ๊ะ
โอ้ยได้แล้ว
นี่ กินเลยกินเลยกูเจออีกต้นแล้ว
I mean, this is probably what Blobby wanted.
โอ้ ยรอด ไอ้สัตว์ challenge กู มีชีวิตมีแต่ challenge หรือไงเนี่ย นี่ไงภาคหรืองัดขึ้น
What's the worst thing that could happen?
อ๋อ โอเค
เอ อ
Looks like something is happening.
โอ้โหแล้วไงต่อเนี่ยต่อฝายดินเพื่อซ่อมแซมปลดล็อกเลเวอร์ที่กีดขวางกูต้องหาฝายก่อนใช่ไหม
ผ่านสักที quest ต่อสายดิน
เลเวอร์ที่กีดขวาง
เลเซอร์อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมาใหม่อีกแล้วเลเวอร์นี้แน่เลยเนี่ย เออ
เอ้ยไอแชมป์ข้างหลังมึงนี่ตัวอะไรนี่
คุณน่ามากิน โอ้ย
นี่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 
Let's steer clear of that.
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยโอ้ย
โดน แมทแก๊ส
เดี๋ยวว่า
ยาวๆเลย หรือต้องไปให้เสาอ่อนๆวะ
อยู่บนเสาอยู่
โอเคสวยมันมีอะไรไหมอาม
มันต้องทำอะไรปะ
ไม่เห็นจะให้ทำอะไร ฟันสายอ่ะก็ไม่ได้ฟัน
อันนี้คือวิ่งไว
สายตรงนั้นมีเพี้ยเอ้ยมีตัวอะไรแบบ
ข้างล่างไรกัดสายเต็มเลย
น่ะใครต่อฝ่ายดินเพื่อซ่อมแซมเรียบร้อย
นี่ไง ต่อสายดินเพื่อซ่อม สายไฟอ่ะ
โอเค
เอ้า
โอ้คัดฟรี
เนี่ยหาอ่านมา
อู้
บอกแล้วมันน่าจะต้องแก้
ไอ้เหี้ยงมกันตั้งนาน
ไอ้
โอ้โหวิธีเล็กแค่นี้
แก้ที่มันกระพริบกระพริบอะ
เฮ็ดเค
แล้วก็ตายกันหมด
นี่อะไรเนี่ย
ตายไปเนี่ยแล้วกูกดแล้วกูหยุดอยู่
แล้วใคร ยืนอยู่บนกล่องอ่ะตายนะตายนะ
กูเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยอะไร อะไรอ่ะ เอาอย่าต้องฟอร์มเหี้ยอะไรอีกแน่เลยเนี่ย
That was
อะไร ดู ดิ
more dramatic than I expected.
เนื่องจากมีเวลา
กูเจอตัวอะไรไม่รู้เว้ยตรงพั่วไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะตีกูครึ่งหลอดเลย
โอ้โหครึ่งหลอดเลยเหรอ
เออ เลือดหายไปครึ่ง
การระเบิดของต้นโอ๊กไอ้สัตว์ไปตรงต้นโอ๊กไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่ระเบิด
เนี่ยต้นโอ๊กเนี่ยต้นโอ๊กอ่ะเดี๋ยวปักหมุดไว้อ่ะ
<sighs>
นั่นน่ะที่ปักหมุดอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ยแมงมุม
โอ้โอ้ my god โอ้โห
อุ้ยตบ มาเริ่มเลยตัวมาเริ่มเลย
กูตาย ล่วงไปแล้วล่วงไป
อุ้ย
ไม่ช่วยกูไม่ช่วย
แล้ว
อุ้ย
กูไม่ช่วย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยทนไว้เอ้ยทนไว้
โอ้โห
อยู่เอี้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะโอ้โหไอ้เหี้ยมันแคมป์ว่ะอาร์มไอ้เหี้ย ทุกคนทำอาหารไว้เราจะออกล่ากันคืนนี้
โดนเม็ดส้ม
โอ้ยหมดอีกแล้วไอ้
ก้าน
แม่งก็ขยะ
ก้านลาเมือก
กระโดดตี
เฮ้ยมันติดที่คราฟเราปะเนี่ยเฮีย
ไปลำ
อ้าวเฮ้ยไอ้หาย
เฮ้ยมี
เอ้า
ร่วง
โดนมดตีตายเหรอ
ไอ้ เออโอ้โหโดนพวกว้าไปว้ามา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้อาร์ช่วยกูก่อนไอ้เฮีย
ตีก่อนตีก่อนเลย
ทำให้
นี่เนี่ยมันตีเรียบร้อย
มึงตีมันดิ
ไอ้เหี้ย
ตีดิ
ไอ้เหี้ย
โต๊ะค้าพังไหมเนี่ยไม่พัง
เอาพวก
อ้าวเว้ย
เศษซาก
ไอ้แป๊บโอ้โห
ตีมึงอยู่
อืมต่อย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 
เออ ห้าวิห้าวิห้าวิ เว้ยออกมาก่อน
ต่อย
ทำไมเลือดกูน้อยจังวะไอ้เหี้ย
ต่อยต่อยต่อย มันให้แอบดูแอบดูใครวะ
มีใครอยู่ใกล้ๆกูไหม
ไม่ดี
ไม่น่ามี
โอ้โห ร่วงเนี่ย โอเควิ่งไปได้อยู่ กำลังวิ่งไปด้วยความเร็ว
15 วิทันปะ
เกินเลย
มี
ไม่ทันโอ้โหแมงมุมนี่เองโอ้โห ไอ้เจ้า ว่า จุกกระโดด กระโดด กระโดดกระโดดกระโดดเดี๋ยวมันขึ้นดีสูงได้ไหมเล่าขึ้นได้ไหม
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
อะไรวะหนุ่ม
I can still help. Just give me a hand.
นี่อะไร
เลือดกูกำลังน้อยแล้วมันก็ตี
กูหิว
มันทำให้มึนได้ด้วยเหรอวะ มันจะหนีไปแล้ว
Back in the game.
ไม่ต้องเข้าหน้าเข้าหลังวะตัวเนี้ย พูดตัวมันหนีเว้ยมันหนีเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยหนี กระโดดตีกระโดดตี ไอ้สัตว์
เฮียปลาไม่โดน
วิ่งไวไปด้วย ไม่ไวด้วยสัตว์เหนื่อย โอ้ย
ใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียกโอ้ยโอ้ย
ขวาน
ปลาไม่โดนเฮีย
ล่อให้เราเดินไปหรือไงวะ เฮ้ยแฝงอะไรอะ
เจมึงจะหลงนะไปไกลอะ
ไม่ใช่ มันล่อมาหาพวกมันนี่เอง
ไหน
ไม่ควรตามไปไม่ควรตามไป
Firefly!
อย่าไปมันล่อไปหาเพื่อนมัน
Keep on glowing!
นี่หิ่งห้อยเหรอ
Watch it expel glowing goo out of its butt.
พวกมันนั่นแหละ
น่าจะหิ่งห้อย
Moment is yours.
มาแกไอ้เฮีย
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อะไร
แล้วกูกันไง
มาเด็กไอ้เหี้ยกูเหนื่อยตัวกูเหนื่อย
เรียบร้อย
แล้วกูกันไงแล้วกูหวดหวด หวดหวดหวด
โอ้โหโดนยายแมงมุมไอ้สัส ตัดแขนก็ ให้มีเยื่อใย
อุ๊ยกันได้
มันกันได้
ตีตูด
อืมโดนแพรรี่ด้วยไอ้เฮีย
มันกันแบบ เออ
นี่ไงล่ะกูกันได้ไง กูกันได้ไง
เรื่องเออ
เอ้า
อ้าว
เฮียอะไรนะ
อ้าว
เฮ้ยนอนไหมนอนเนี่ยนอนนอนแล้วเรากัน
เออได้รอก่อน
I'm ready to hit the sack.
มันจะได้เช้า
พูดตายเงียบๆ
เรานอนตอน5
เนี่ยตรงเนี้ยควันอะไรไม่รู้เนี่ย
ดื่มหรือตาย
ขึ้นยังไงเนี่ย
ต้องน้ำนี่นะวะ
น้ำในบ่อได้ปะ
เจ๊ตรงกูสองอันเลยน้ำ
Watch it. Speedy coming through.
หา 23 วิไม่ทัน กูต้องกินตรงนี้ก่อน
เจ๊นี่มันหยดน้ำโซดา
Hey, Cholera.
กินได้กินไปก่อน
แต่ก็กินได้อยู่
I'm famished.
โอ้ยหิวอีก
เนี่ยหยอดน้ำค้างเนี่ย
เนี่ยอะ กำลังไป เดี๋ยวเข้าไปตรงนั้นพร้อมกัน
ใครจะกินน้ำ มีตรงนี้ได้อีกนะ
Surprisingly not terrible.
มีอีกหยดหนึ่ง
กำลังวิ่งไป
เก็บเนื้อก่อน กำลังไป เอ้า โซดานี่ก็หยด
เอ้ยรออาจจะหยุดอีกก็ได้ ไม่หยุดละ
I've been poisoned. Take that, vampire.
เยอะกระโดดขึ้น
เออ
ไปนะพี่เออ
Ugh.
I've fallen and I can't get up.
อ้าว
Come on, Max. We need you.
I'm back in.
ไม่กระโดดขึ้นไปเหรอ
Now.